สวัสดีค่ะ ลูกค้าสนใจแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนเป็นพิเศษไหมคะ
พี่เป็นคนชอบเล่นเกมค่ะแล้วก็ถ่ายรูป
อ๋อ งั้นทางทูช็อปของเราขออนุญาตแนะนำเป็นหัวเว่ย Y6P นะคะ รุ่นนี้นะคะหน้าจอนะคะ 6.3 นะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องนะคะยังให้มา 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องนะคะจะอยู่ที่ 13 บวก 5 บวก 2 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนกล้องหน้านะคะจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ เพราะว่าจะให้หน่วยความจำและความจุนะคะ สุดแรงนะคะ รองรับการใช้งานอย่างหนักอย่างเช่นแรม 4 นะคะ แล้วก็รอม 64 นะคะ CPU เป็น MediaTek ค่ะ ตอบโจทย์การใช้งานการเล่นเกมได้อย่างดีเลยนะคะ ส่วนแบตเตอรี่ก็หมดห่วงค่ะ เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สุดอึดนะคะ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จแบตความเร็วสูงค่ะ แล้วก็ไปให้แบตเตอรี่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ปกติราคาเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ 3,999 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าติดแพ็กเกจรายเดือนทรูนะคะ ลูกค้าจะได้รับเครื่องอยู่ที่ 1,434 บาทเท่านั้นเองนะคะ
อ๋อค่ะอ๋อโอเคค่ะแล้วมันมีสีอะไรบ้างอะคะน้อง
ตัวนี้มีเป็นสีม่วงค่ะ
อ๋อสีนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคพี่เอารุ่นนี้เลยค่ะ
ค่ะขออนุญาตรับบัตรประชาชนเช็คสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
อ๋อ ลูกค้าสามารถเปิดรายเดือนได้นะคะ ตัวนี้นะคะยังมีโปรอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
ถ้าลูกค้ารับฟิล์มกระจกไปด้วยนะคะ จากปกติราคา 199 บาทนะคะ ฟิล์มกระจกจะลดราคานะคะ เหลือ 179 บาทค่ะ
ติดฟิล์มไปเลยค่ะ
โอเคค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะรับประกันศูนย์นะคะ ปีหนึ่งนะคะศูนย์ของหัวเว่ยนะคะ แต่รับประกันหน้าร้าน 7 วันค่ะ ตัวนี้นะคะเราติดตั้งแอปพลิเคชัน 5 แอปเข้าไปลงไปด้วยแล้วนะคะ แอปแรกนะคะเป็นแอปของเซเว่นนะคะ ลูกค้าสามารถดูโปรโมชั่นหรือสิทธิประโยชน์ของเซเว่นได้นะคะ ส่วนแอปที่ 2 นะคะเป็นแอป True You นะคะ เป็นใช้ True Point นะคะแลกชิมช็อปใช้ได้ค่ะ ส่วนแอปถัดมานะคะเป็นแอป True ID ค่ะ สามารถดูหนังนะคะ แล้วก็ฟังเพลงอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็แอปถัดมานะคะ เป็นแอป True Money Wallet นะคะ สามารถใช้แทนกระเป๋าเงินสดได้นะคะ และแอปสุดท้ายนะคะก็คือแอป True iService ค่ะ สามารถนะคะเช็ค บิลนะคะ ดูวันตัดรอบบิล ดูบิลได้ แล้วก็เช็คยอดการใช้งานของอินเทอร์เน็ตเราได้ด้วยค่ะโอเคค่ะ ทูช็อปของเรานะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ตอนนี้เรารับติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเข้ามาตรวจสอบเช็คพื้นที่กับทางร้านทูช็อปของเราได้นะคะ โปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ 599 บาทขึ้นไปนะคะ เป็นดาวน์โหลดอัพโหลดอยู่ที่ 200/200 นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะได้รับกล่อง True ID ฟรีด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถดูหนังพรีเมียมนะคะ หรือหนังภาพยนตร์ธรรมดานะคะ และก็ดูทีวีได้ด้วยค่ะ
เรายังไม่รับค่ะ
อ๋อค่ะทั้งทูช็อปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ